นู่นนู่นนู่นนะ นู่นนู่นแบงค์ นั่นแหละ โอ้ยเอ็งเก็บเก็บไปเถอะพี่ไม่หวงของไว้เก็บไปเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ นี่มาดิมาแล้วดิ
ไอ้โลเนี่ยให้อยู่เลย
เออวิ่งดีพี่ไม่มีโล่มีโล่หมดยาหมดตอนนี้ ข้างหน้าไม่เห็นวะน่ะนั่นแหละสวย อุ้ยสตาร์บอยแบงค์เยอะแบงค์เยอะแบงค์ เยอะ นู่นละ แตกหนึ่งช่วยหน่อย โอ้ตายมาหลังเข้า มีหลังตัวนึงว่ะพี่หัวทิ่มแน่ๆนะตัวพี่หัวทิ่มน่าจะหลังเข้าแหละ ดีเอ็กก็เกี้ยงเอ็งเอาลงดีเอ็กตาเกียนไหม
อ๋อเจ๊กแล้วเจ๊กแล้ว
พี่ดวงตาสามเลย ดีเอ็กสามแม็กเก้า บังเกอร์สอง
ยาสิบแม็กสิบ
โอ้สิบเยอะสิบเยอะเกินจะปั๊มให้หมดหรอก
หมดดิไม่หมดนะ
พี่ปั๊มไม่เคยหมด
ยังไม่ หมด
พี่มีเหรอตะกี้อ๋อพี่เก็บศพมันมาตะกี้เนี่ยแต่ไม่ได้ พี่เก็บศพมันมาพี่ไม่ได้ปั๊ม ของพี่ก็ไม่อยากจะปั๊มเพราะว่ากระตุก รีบเปลี่ยน ใส่ เฮ้ยแบงค์หลังเข้าตัวหนึ่งไอ้โรนเห็นนะวิ่งทางวิ่งจากทางพี่เนี่ย เองชื่ออะไรเองชื่อแบงค์ใช่ไหมหรือชื่ออะไร แตกแล้ว ไม่ใช่ชื่อเล่นเองชื่ออะไรชื่อเล่นนะ เฮ้ยมาตอนไหนวะ ทำเหมือนกูไม่มีตัวตนในโลกเหรอ เกือบตายบักฮาแบงค์ขอดีเอ็กเลยดิ
เดี๋ยวสิบคิว
มีดีเอ็กไหม ขอหน่อย ไม่มีสักอันเลยเนี่ย thank you เก็บไปเลยเก็บไปเลยพี่ได้ละนี่เอาเองแล้วพอละ เรียกแบงค์ได้ไหมเนี่ยเรียกเรียกชาลีไม่ถนัดเลยวะ เพราะว่าตัวละครเห็นตั้งชื่อแบงค์กับซีนึกว่าชื่อแบงค์ B อ๋อมันนึกว่า B A N K ไม่ใช่ B N K เหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่พี่มีอันหนึ่ง thank you thank you พี่นึกว่าชื่อตอนแรกอ่านเป็นแบงค์ครับซีเนี่ยนึกว่า B A N K ตัวสอนติดกัน หลงเรียกแบงค์มามั่ว ไปมาแล้วตัวหนึ่ง นี่แน่นี่แน่ตั้งท่าพร้อม โอ้ยแล้วเป็นมังกรด้วย เนี่ย วินยาเสือจะเคลียร์แล้วมั้ยเนี่ยเหลือสิบสิบเอ็ดคนเอง เฮ้ยแม่งโอ้ย เล่นอะไรเนี่ยจบตาย คนนี้คนนี้เฮ้ยตรงศพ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 ของเรา มีคนมีคน มั่วฮะมั่วเหรอมั่วของเหรอ อะไรว่าไงกันมาเอาเปล่า เอาหัวมาดิ ว้ายหัวทิ่มโดนไหล นี่น้ำหนักเกิน ไม่พี่ไม่มีความ โล่หายปะหำ มันเกิดมันเกิดขึ้นเร็วมากตะกี้ ไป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  <laughs> มันเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่เอาเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว แตกสอง เอ็งเล่นพีเก้าสิบไหมพี่ได้พีเก้าสิบกิฟฟอนด้วยวะ ใส่สตาร์วอลเหรอไม่เอา เออคิดแล้วไปลงด้วยบอกว่าช่วยแชร์ช่วยแชร์กลุ่ม เอาพี่ไปดังด้วยนะโอเคนะ เออพี่ไปดังพี่คลิปนี้พี่ก็เก็บเยอะอยู่นะเว้ย เอาลงด้วยนะลงด้วยนะ คลิปลงด้วยนะแบงค์ เอาคลิปที่อัดนี่ลงด้วยนะ เอ้มันคนไปไหนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยนะพี่ เกือบ ไม่เอาอะ ไม่เอานะจ๊ะ อยู่ที่พี่เนี่ยเอาปะ ใช่เหรอ ไหน ว่าหลังแหกแล้วเนี่ย ล่างแบงค์ล่าง ล่างแบงค์ เว้ย ตะกี้กูยิงตายไหมเนี่ย แบงค์ร้องหน่อยพี่เรียกดีง่ายให้ อะไรล่ะเฮ้อเธอว่าไงกัน เธอมายิงฉันทำไม หลังแบงค์หลัง เดี๋ยวเด้อ เกิดเกิดแบงค์โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว แบงค์จุดเกิดแบงค์ จุดเกิด มันจะมีปืนโอ้ เกือบตาย คิดว่าหลังมันเข้านะ อือยิงติด ดู
ไหน
ดูอ่อนไปเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวพี่เออพี่จะเลิกกันนะพี่จะไปรับแม่แล้วนะ รับคุณหญิง